รอบรู้สู้โควิดวันนี้จะมาเรียนท่านผู้ชมได้รับทราบถึงเรื่องการตรวจ โควิดด้วยตนเองโดยใช้ชุดแอนติเจน การเลือกซื้อนี่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าขณะนี้มีชุดแอนติเจน ขายในตลาดมากมายที่ไม่ได้มาตรฐานโดยเฉพาะที่ขายตามโซเชียลมีเดียอินเทอร์เน็ตอยากจะแนะนำว่าสถานที่จะไปซื้อมีอยู่ สามสี่ ที่เท่านั้นเองที่จะซื้อได้นะครับได้แก่โรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลเอกชนร้านขายยา คลินิกที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงสาธารณสุข และมีเภสัชกรอยู่ร้านขายยาแล้วเวลาไปซื้อนะฮะก็อย่าไปเลือกซื้อของแพงหรือของถูกแต่เลือกว่าชุดนั้นเป็นชุดการตรวจแอนติเจนไม่ใช่ตรวจแอนติบอดีหรือตรวจภูมิคุ้มกันแต่ตรวจตัวเชื้อคือแอนติเจนและจะต้องมีอย.รับรองเพราะว่าบางครั้งบาง รายการบางบริษัทเนี่ย ร้านเอามาขายโดยที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนก็มีและที่สำคัญที่สุดคือกรุณาดูอย่าให้มันหมดอายุ อยู่ในแพ็กเกจที่ปิดมิดชิดที่ดีอันนี้คือการไปเลือกซื้อ อันที่สองคือเวลาที่เราจะตรวจก็ขอให้ท่าน ไม่ใช่วันนี้ไปสัมผัสคนแล้วตรวจเดี๋ยวนั้นไม่เจอแน่นอนถ้าเราไปใกล้ชิดคนที่เป็นโรคเราจะตรวจเจอวันที่สามไปแล้วเพราะตรวจไม่เจอเราอย่าเพิ่งดีใจแล้วก็ไปใช้ชีวิตอื่นๆโดยที่ไปแพร่โรคก็เป็นไปได้วันที่ตรวจล้างมือให้สะอาดเลยนะเช็ดโต๊ะให้สะอาด เพราะเราต้องเช็ดให้สะอาดอย่าให้มีปนเปื้อนของเชื้อโควิดอยู่บนโต๊ะเดี๋ยวจะทำให้เราแปลผลผิดหลังจากเตรียมโต๊ะให้สะอาดล้างมือสะอาดแล้วก็ทำการเก็บการเก็บก็เก็บที่จมูก ชุดตรวจบางอย่างต้องเก็บลึกไม้ปั่นสำลียาวแค่นี้ต้องแย่ไปเกือบบดเก็บปั่นนับหนึ่งถึงหกปั่นหกรอบทั้งสองข้างนะฮะพอปั่นเสร็จแล้วเราก็ฉีกชุดตรวจออกมาแล้วก็เอาที่เราปั่นเนี่ยลงไปในกระบอกที่เตรียมมีน้ำยาอยู่กวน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 นับสักหกถึงสิบวินาทีแล้วจึงเอาน้ำนั่นมาหยดลงในถาด ถาดก็จะแบ่งเป็นสองช่อง ช่องหนึ่งเขียนว่าตัว C นะอีกช่อง T ส่วนใหญ่จะแปลผลในไม่กี่นาทีนะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วแต่ชนิดบางอย่างก็ หนึ่งถึงสอง นาทีให้ดูที่ข้าง ข้างฉลากว่าแปลผลเมื่อไหร่ถ้าถึงเวลาแปลผลเราก็ไปอ่านมันจะเปลี่ยนสีเป็นแถบถ้าตัว C ขึ้น ตัว T ไม่ขึ้นก็ลบแล้วถ้าตัว T ขึ้นด้วยก็บวกท่านติดเชื้อแล้วนะหลังจากตรวจเสร็จแล้วสิ่งที่ท่านใช้ทั้งหมดจะต้องทำลายเพราะว่าอาจจะมีปนเปื้อนเชื้อที่ยังไม่ตาย จะไปติดคนอื่น การทำลายก็คือว่าเอาชุดนั้นเนี่ยใส่ถุงพลาสติกราดด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำโดยอาจจะผสมหนึ่งต่อห้าก็ได้แล้วราดลงไปเลยครับแล้วปิดถุงแล้วก็ทิ้ง ทิ้งเหมือนกับการทิ้งหน้ากากอนามัย หรือท่านจะใช้แอลกอฮอล์ฉีดพ่นก็ได้ แล้วก็ใส่ถุง แล้วรอรถเก็บขยะมาบอกว่านี่เป็นขยะติดเชื้อ เขาก็จะเอาไปรวมและเอาไปเผาที่โรงงานเผาขยะติดเชื้อของกรุงเทพมหานครหรือของเทศบาลต่างๆต่อไป โดยสรุปนะฮะขั้นตอนในการตรวจแอนติเจนท่านจะต้องซื้อชุดตรวจที่ดี ท่านต้องเตรียมตัวการตรวจที่ดี ท่านต้องทำการตรวจและแปลผลที่ดี และท่านจะต้องทำลายชุดตรวจนั้นด้วย ขอให้ทุกคนปลอดภัยแคล้วคลาดจากโควิดนะครับ สวัสดีครับ